นะฮะหลายคนอาจจะได้ยินมาบ้างแล้วนะ
ครับ
AppZMenu นะฮะเป็นฟรีอะไรอะแพลตฟอร์มนะครับที่ทางเราจัดให้กับลูกค้าและ
ใช่ครับ
user บ้านเรานะครับใครที่ยังไม่เคยเข้าลองเข้าไปดูเมื่อกี้ทางแอดมินเขาจัดการโชว์หน้าแรกแล้ว
ครับ
appzmenu dot com นะครับแต่วันนี้ที่เอ็มเตรียมมาเพื่อนำเสนอคือ
อ่า ตัวจะเป็นตัว convert part
Convert Part
อ่า เป็น convert part SolidWorks อะครับ
อือฮึ ครับ
อ่า ให้เป็นในส่วนตัวไฟล์ก็จะเป็น step
อ่า
อ่า แล้ว Parasolid
ยกตัวอย่างเมื่อกี้เราแปลงเป็น เอส ที แอล
อ่า ครับใช่
ใช่ไหม ปกติก็คือเราต้องเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วเราก็ save as แล้วเราเลือกไฟล์
อ่าครับ
type
ครับ
แต่คราวนี้เพื่อประหยัดเวลาเราสามารถใช้ตัวนี้ได้
ใช่ อ่า
อ่าทำไงครับ
โอเคนะครับ ก็ในส่วนนี้ครับ จะเป็นส่วนในส่วนของตัวเนี่ยครับ convert ตัวนี้อ่า
ครับฮะ
ถ้าเป็นหน้าเว็บ แต่ถ้าในส่วนของตัวเครื่องผมครับ จะเป็นในส่วนตัวแอป utility ตรงนี้
ก็คือเมื่อเราดาวน์โหลดโปรแกรมมาลงเสร็จปุ๊บเราจะมีไอคอนตรงนี้อยู่หน้าจอ
ใช่ใช่ต้องติดตั้งโปรแกรมใช่ครับ แล้วก็ดาวน์โหลดปุ๊บ
อ่า
เนี่ยครับ
ครับ
จะอยู่ในช่องดาวน์โหลด อ่า การใช้คำสั่งก็กด run เลยนะครับ ตัวนี้
ปุ๊บ
อ่า
อ่า
เนี่ยครับ ก็จะมีเลือกเป็นเฉพาะไฟล์หรือว่าเป็นโฟลเดอร์ก็ได้
ครับ อ่า
อันนี้ผมสามารถเลือกเป็นโฟลเดอร์นะครับ
ครับ
ผมต้องการ convert ทั้งโฟลเดอร์เลย
อืม
อ่า ตัวนี้ โอเค เลือกโฟลเดอร์นะครับ
อืม
แล้วก็เลือกในส่วนของตัว type เนี่ยครับ
อ่า
type จะมี I J Step S T L e-drawing Parasolid ตรงนี้ผมต้องการเป็น Parasolid
อ่าเราอยาก
อ่า
convert เป็นอะไรเราเลือกไป
ใช่ครับ อ่า ทั้งไฟล์ โอเค ก็อันนี้ก็เลือกที่เก็บนะครับ ที่เก็บไฟล์ตรงนี้
ครับ
การเก็บไว้ในนี้นะครับ โอเคกดโอเคเลย
อืม อืม
อันนี้กำลังโหลดอยู่นะครับช้านิดนึง
กำลังโหลด
ใช่
จริงๆเปิดหน้าต่างรอไว้เลยก็ได้ครับว่าจะได้ดู
อ่า
process หมายถึงว่าหน้าต่างของ Explorer ตัว Windows Explorer อ่าเนี่ยมันแปลงอยู่แล้ว
เนี่ยครับ จะแปลงไปเรื่อยๆเลย
ครับ
อ่า
เพราะนั้นคนที่ต้องบอกว่า process ตัวนี้นะฮะ
ครับ
มันมันคือส่วนหนึ่งในคล้ายๆบน SolidWorks Professional เรียกว่า Task Scheduler นะครับถ้าเราต้องการแปลงไฟล์เยอะๆมีจำนวนปริมาณมาก
อ่าครับ ใช่
สี่สิบ ห้าสิบไฟล์ร้อยไฟล์เรามานั่งทำทีละตัวคงไม่ไหวนะเราก็ใช้ตัวนี้
ครับ อ่า เยอะ
แต่ถ้า option บนคือ select file เนี่ยทำเองก็ได้
ใช่
ไฟล์ทีละไฟล์
ใช่ครับ
แต่ option ล่างนี่คือเลือกทั้งโฟลเดอร์แล้วเราก็ไปไหนก็ได้เดี๋ยวซอฟต์แวร์ทำให้เองประหยัดเวลามาก
ใช่ ใช่
SolidWorks Standard เอาไปใช้ตรงนี้ได้ประโยชน์เลยนะครับ
ใช่ โอเคนะครับ ไฟล์เยอะนิดนึง ใช้เวลา
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวโชว์
อ่า
อันนี้โชว์ดีมากนะไม่มี crash ไม่มี curse เลยนะ
เนี่ยครับพอขึ้น done ก็เรียบร้อยแล้วครับไฟล์ทั้งหมด
โอเค กด done เนี่ยกด
อ่า
done เรียบร้อยแล้วผลลัพธ์โชว์ผลลัพธ์นิดนึง
ใช่ แล้วก็เนี่ยครับเดี๋ยวเราเปิดมาดูตัวโฟลเดอร์เลยก็ได้ครับ
อ่าฮะ
อ่าโอเค เนี่ยครับจะแตกเป็นไฟล์ใช่
อันนี้คือไฟล์ อ่า โอ้เยอะอยู่นะเมื่อกี้กี่ไฟล์อ่ะ
ทั้งหมดใช่ครับเป็น เอ ที แอล โอ้โหน่าจะสามสิบสี่สิบไฟล์ครับที่เยอะอ่าที่เขาอันนี้มาให้
เพียบเลย อืม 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 โอเคจบนะครับสำหรับ
ครับ
AppZMenu เพราะนั้นสำหรับคนที่สนใจจริงๆในส่วน Utility มีอีกเยอะเลย
ครับใช่มี
นะครับเราเราเตรียมมาให้หนึ่ง Utility
หนึ่ง quality ต่อหนึ่ง week
ต่อ week นะครับส่วนนอกเหนือจากนั้น สนใจก่อนใจร้อน
ใช่ครับ
ดาวน์โหลดไปใช้เลยครับดาวน์โหลดไปก่อนเลยแล้วก็ใช้แล้วติดปัญหาก็ค่อยๆถามเราก็ได้
ใช่ อืม
นะครับ inbox มาถามหรือเรามาโชว์ในรายการอยู่ดี
ครับ ใช่
นะฮะ อ่ะ